ครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ขอมาว่าทำ ขี้ไต้ดูอีกรอบครับนี่ครับ เนี่ยสิ่งที่ต้องมีครับ3อย่างนี้ครับผม นี่ครับ ขี้ไต้ข้าวคั่วแล้วครับ คั่วรอไปแล้วครับ นี่ขี้ไต้เรา ได้มาใหม่ แล้วก็นี้ครับยางรองเท้า ไว้เวลาตอนเกี่ยวมันจะได้แน่นๆก็คือมันก็ประหยัดขี้ไต้ด้วยครับ นะครับเดี๋ยวไปดูตอนการทำครับ ครับผมก็ใส่ขี้ไต้ไปแล้วรอให้มัน เหลวเลยครับ นี่ไม้ขานด้วยนะครับผม เราไว้10 อันครับผมยังไม่ได้ทำเลย ในเวลา ของเก่าก็จะหมดแล้วครับเหลือ20 อันแล้ว จาก40 อัน นี่มันเก่านะมันแล้ว มันจะแลนี้นะครับยากนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวทำให้มันเร็วครับเดี๋ยวค่อยมาดูต่อครับ เดี๋ยวนี่ฮะท่านผู้ชมลืมเปิดแฟลชอีกฝานี่ฮะจะเดือดอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะระอุเดือดอย่างเงี้ย นี่ครับต่อไปแล้วก็นี่ เท้าใส่ไปแล้วนะ นี่เราคนครับผม รองเท้ามันจะ ขี้ไต้จะจับปื้กับรองเท้าดีครับ นี่ครับรอบต่อไปก็คือนี่ครับ รอบสุดท้าย ใส่เลย นะครับ นี่ดักได้ยันหนูครัวนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเละอย่างนี้มันจะติดกันแล้ว น่าจะพอแล้วครับผม นี่ท่านผู้ชมกดไปอย่างเงี้ยให้มันแห้งครับผมให้มันติดกันเอง โอ้โหร้อนจัดครับผม สังเกตจากนี้นะดูนะ นี่ครับ เห็นปะเราลงไปก้อนหน่อยเดียว รองเท้าเราใส่รองเท้าเราเมื่อกี้เนี่ย ใส่รองเท้าเก่าๆเราลงไปก้อนหน่อยเดียวครับดูครับขึ้นมาก้อนมันเริ่มแล้ว จับเลยไง ครับผมครับรายการต่อไปก็เนี่ยฮะ เศษมันถ้ามันไม่อยู่ผมก็จะมาแปะอย่างเงี้ย มันจะมีข้าวติดไปด้วยไหมฮะเนี่ยข้าวขาวๆที่เราทำเมื่อกี้ เราทำอย่างนี้เราทุกๆเม็ดเลยนั่งบนดอยทำทุกเม็ดเลยครับ โอ้ร้อน อือฮึ เราทำมาได้แล้ว นี่ฮะ เนี่ยเราได้แล้ว1เม็ดฮะมีข้าวไปอะไรด้วยเดี๋ยวพอเราจุดเนี่ย จุดพอเราดักเราก็จุดอ่ะมันจะมีกลิ่นข้าวที่คั่วไปหนูพุกหนูคั่วก็ติดครับผมเพราะตอนแรกที่ผมใช้อ่ะ สูตรเนี่ยที่ว่าดักในป้าอ้อยด้วยอะไรด้วยอ่ะติดยันหนูครัวยันทุกอย่างเลยครับที่ใช้กับเหล็กครับ เนี่ยใช้กับเหล็กอ่ะ แต่พอแห้งเสร็จตัวแล้วมันจะนั่นเองครับจุดแล้วมันจะจับกันเองครับหมด จากเศษรองเท้าครับที่เราจะทิ้งเอามาใช้นี่ได้ครับ เดี๋ยวจะปั้นให้ดูอีกเม็ดนึงครับผม แต่มันร้อนนะครับผม <laughs> ไม่ต้องเม็ดใหญ่มากฮะ นี่ครับบีบก็แกอยู่เลยเข้ากันเลยเดี๋ยว ช้าหน่อยผม พอดีไปดอยครับ <laughs> นี่ครับ เนี่ยได้ละหนึ่งอัน มันจะสวย เนี่ยที่ผมใส่ในด้วงก็อย่างนี้แหละ ตำเหมือนข้าวเหนียวเลย อื้อหืออุ้ย ร้อนอันนี้ ร้อนอยู่ นี่ครับ แนวนี้แหละครับผมที่ผมทำอ่ะ ไม่ยากเย็นอะไรแล้วครับ คืออุปกรณ์ก็มีสามอย่างครับ ขี้ไต้ ข้าวคั่ว แล้วก็รองเท้า ใส่รองเท้าครับ ตัด อย่างมันที่ผมทำคือมันไม่เปลือง มันไม่เปลืองอันนี้ขี้ไต้มาก อ๋อ ครับผม มันเหนียว ใจเย็น ต้องประดิษฐ์ประดอยครับผม ใช้เวลานานแต่ละอัน อือฮึ ครับ เอาได้หนึ่งเม็ดแล้วฮะ เนี่ย เนี่ย โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ครับ ครับผม เดี๋ยวถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับผม ครับ ถ้าคิดว่าดีก็แชร์ให้ด้วยครับ อาจจะดีครับ ทำแบบนี้ ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ไปดักหนูครับผม ทำไว้ก่อน เดี๋ยวรีบ เดี๋ยวออกไปได้ไปดักครับ